จออี
จี จีเอจีจีโทจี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 มาจตวาจี จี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 
อ่า
ซด ซัด ซิ่ง ซึ่ง ซื่อ ทุก แซง แซะ ดง ดัก ดัก ด้าน ดาบ ได้ ได้ ดีด ดึก ดูด เด็ด เท่าไหร่ นกกระจาบ นกกระสา นกแก้ว นกเขา นกเอี้ยง นอกนั้น นักเรียนนับถือ ในตา
เกียจคร้าน พิจารณา จันทรา อุดเวท บรรทัด
เขา ความเป็นอยู่ คว่ำ คอน คอนโดมิเนียม คอมพิวเตอร์ คัน คับ คับขัน ค้าง คาถา คานหาบ ข้าวซอ คำนวณ คำนับ คำนึง คำราม คำสั่ง คิ้ว คีรี คุณค่า คุณธรรม คุณภาพ คุณสมบัติ คู่ครอง
แกว่ง แกว่งไกว แก้วสารพัดนึก โหน โกหลน ขนาด ขนาน ขนานนาม ขบขาน ขบคิด คามันคมี คามีคามัน ขโมย ขยัน ขยะ ขยาย ครัวตา ขลุ ขุขะ ขลาด ขลาดกลัว ครุก ขวักไขว่ ขวัญ คล้อง ขอโทษ คำคอ
บวงสรวง บวช บ๊วย บักหุ่ง บั้งไฟ บังเอิญ บัญชีงบดุล บัณฑิต บัตร บันดาล บาดาล บาตรพระ บาตรบง บายศรี บำเพ็ญ บิณฑบาต บิตุรงค์ บิตุเรศ บีฑา บุญผะเหวด บุฟเฟ่ต์ อาชีพ สมรรถนะ สรวงสวรรค์ ปรารถนา มาร์ค ภาคภูมิ เณร ปฐมสมโพธิ ปาล์ม รื่นรมย์ อารมณ์ ฟิน
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระบรมราชชนก คือหลวงพินิจอักษร นามเดิมว่าทองดี เป็นชาวกรุงเก่า มีถิ่นพำนักใกล้วัดสุวรรณดาราม ราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในปัจจุบัน
อุตพิด เจตจำนง ฉิมพลี ปาฏิหาริย์ มัคนายก เก็ง ขุนไทร โฮเต็น ปฏิญญาณ ตลกขบขัน รับปริญญา ครหา ปนด สุบรรณ กาลเทศะ เทพอักษร เผ่าพันธุ์ ฝารมี พยัพ เครื่องพระสุคนธ์ งบประมาณ ธัญหาร นมัสการ อิจฉาริษยา อุทาหรณ์